สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ มีตัวหนอนนะคะ มาเพิ่มเยอะเลยนะคะ โหเต็มคันรถเลยนะคะนี่ มีพนักงานมาเองเลยนะคะ มีพนักงานมาลงเอง ตัวหนอนค่ะ จะทำ ปู บนลานองค์ปู่ เยอะมากเลยค่ะ ทรายก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังลงนะคะ เยอะเลยนะคะ คนงานมาเองเลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำเลย ว่าเขามีคนงานมาเพียบเลยนะคะนี่ โอ้เขายกทีละหลายหลายก้อน ทีละสองก้อนมันก็หนักแล้วนะคะ เพราะมันเป็น ตัวหนอนมันจะหนักมากนะคะ
ฮัลโหล ฮะ
ป้าแตนจัดให้อีกแล้วนะคะ
เงินป้าแตนอยู่เจอ
จัดชุดใหญ่ไฟกะพริบ
เออโทรศัพท์อยู่กับคอย ถ่ายคลิปอยู่ วิวกับแนนไปซื้อฟาง ฟางทำอะไรอ่ะ
เขาเก็บเร็วมากเลยนะคะ
มันไปซื้อของความเนื้อมันเหรอ เออมันมาใครยังมาบอกมัน
คนเร็วมากโอ้ แต่ละคนจะยกเร็วมาก แต่ยกได้ไม่ไม่ไม่หลายก้อนนะ ยกได้ทีละสองก้อน เพราะมันหนักมาก บินมาแล้ว
สองหนึ่งห้า นับก่อนนะ
ตอนนี้กำลังช่วยกันขนนะ เอาพนักงานมาเองเลยนะคะ มันจะมีตัวหนอนแบบกลมก็น่าจะเป็นแบบเสานะ มีแบบกลมด้วยแบบตรงด้วยนะคะ นั่นนะ เขาจัดเรียงอย่างสวยเลยนะคะนี่ มันจะมีหลายแบบนะคะ เก่งมากนะหลายพันก้อนเนาะ เก่งนะเนี่ย โอ้ เอาลูกชายมาเลี้ยงด้วยนะคะ เจ้าของร้านถึงก็เอาลูกชายมาด้วยเลยนะคะ มาช่วยเลี้ยงนะคะ น้องก็น่ารักมากเลยสงสัยปิดเทอมแล้วมั้งเอาลูกชายมาด้วย เขาทำเร็วมากนะ เอฟ ซี ก็ทำจนคล่องแล้วนะ ป้าแตนสั่งลุยอีกแล้วนะคะทรายก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมที่ลงมือทำ ป้าแตนจัดให้อีกแล้วนะคะ ตัวเล็กก็รู้จักเลี้ยงด้วยนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงเป็นด้วยนะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณค่ะ ป้าแตนจัดให้อีกแล้วจ้า